สวัสดี ซี อี โอ ที่รักและเพื่อนๆแฮมสเตอร์ทั้งหลาย ผมกลับมาพร้อมด้วยเคล็ดลับการเปลี่ยนกรอบความคิด วิธีสู่อิสรภาพทางการเงิน และเคล็ดลับเพื่อให้รู้ว่าคุณมั่งมีหรือไม่ แม้ว่าเงินในกระเป๋าจะเบากว่ากรงของผมหลังจากเวลากินขนมก็ตาม อย่างแรกนี่คือวิธีการเปลี่ยนชีวิตของคุณภายใน หก เดือนด้วยความเงียบ มาดูกันว่าเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงโดยไม่ต้องมีเสียงรบกวนมากนัก คุณจะทำยังไงเพื่อเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนใน หก เดือน เพื่อให้พวกเขา รู้สึกว่าพวกเขากำลังเห็น
So they feel like they actually are seeing change.
การเปลี่ยนแปลงจริงๆ
Yeah, I mean, I, I think that
ใช่คือว่า ผมคิดว่า ก่อนอื่นเลย
first off, that's like probably the best question to ask.
นั่น เป็นคำถามที่ดี มากเพราะว่า ส่วนใหญ่ของ
The majority of Mindset Mentor is like steps of all of this.
Mindset Mentor คือขั้นตอน ทั้งหมดนี้ก็แค่
There's different podcasts where I'm like, okay, when I when I wrote the book that I that I just got out last year, I was like, what do I do?
พอดแคสต์ต่างๆที่ผมแบบ ว่าโอเคตอนนี้ผมเขียนหนังสือที่ เพิ่งออกปีที่แล้ว ผมก็คิดว่าฉันทำอะไร
Like,
อยู่ถ้าผมดูพอดแค
if I look at fourteen hundred episodes of Mindset Mentor podcast, like, what is it that I do?
สต์ Mindset Mentor สี่ ร้อย ตอนแล้วผมทำอะไร บ้างและสิ่งสำคัญ
And it's more than anything else, it's how to understand yourself so you can take action.
ที่สุดคือการเข้าใจตัว เองเพื่อให้ลงมือทำได้ผมคิดว่าสิ่งแรกที่สำคัญที่สุด
I think the first thing that that
คือความรู้สึกว่ามัน ใช่
that's probably the most important is like what feels right.
ส่วนตัวผมเองเชื่อว่าผมไม่ได้ เคร่งศาสนาอะไรนะ
I personally believe, just from you know,
แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจักรวาล
I'm not religious in any sort of way, but I believe that God, the universe, life speaks in silence.
ชีวิตพูดอยู่ในความเงียบ ดัง นั้นยิ่งเงียบ มากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งชัดเจน
So the more silence I can have, the more clear I can be on what I'm supposed to do.
ในสิ่งที่ควรทำมากขึ้น เท่านั้นและเมื่อไหร่ ก็ตามที่ผมอยู่ในความเงียบและรู้สึกอะไรผมก็เชื่อใน
Mm. And so whenever I've been in silence and I get a feeling,
ความรู้สึกนั้นอย่างลึกซึ้ง ผม โอเคกับการเข้าไปในความ
I trust that feeling really deeply.
มืดที่อยู่ข้างหน้า
And I'm, I'm okay going into
และไม่รู้เส้นทางดังนั้น ผมคิดว่าความ
whatever darkness might be in front of me and not knowing the path.
รู้สึกนั้นเป็น สิ่งแรกที่สำคัญที่สุด
So I think the feeling is the first thing.
น่าสนใจ
Interesting.
อ๋อ ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องทำเพื่อให้เข้าใจชีวิตก็คือเงียบใช่ไหม เอาล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าแฮมสเตอร์ตัวนี้จะเงียบได้นานขนาดนั้นหรือเปล่า นอกจากว่าจะมีของว่าง และต้องเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง แหม ครั้งหนึ่งผมเคยทำอย่างนั้น และจบลงด้วยการติดอยู่มุมกรงเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง แต่เฮ้ย นั่นเป็นเพราะผมผิดเอง เรามาพูดคุยเกี่ยวกับอิสรภาพทางการเงินกันเถอะ วิทยากรของเรามีข้อความที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ถ้าคุณอยากมีเงินมากขึ้น คุณต้องทำแค่สิ่งเดียว ผมพร้อมที่จะร่ำรวยและซื้อขนมทั้งหมดในร้านแล้ว งั้นไปกันเถอะ ถ้ามี ใครกำลังดูหรือ
Someone's watching and listening right now, and they're saying, you know what?
ฟังอยู่ตอนนี้ และพวกเขากล่าว ว่าคุณรู้อะไรไหมฉันอยากสร้าง
I really want to
อิสรภาพทางการเงินให้
generate more financial freedom for my life.
กับชีวิตของฉันมากขึ้น ถ้า คุณให้คำแนะนำหนึ่งข้อในการสร้างอิสรภาพทางการ
And if you could give them one piece of advice on creating financial freedom
เงินจากมุมมองของคุณ
from your perspective, what would that be?
คุณจะ แนะนำอะไร สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นมากขึ้น
Create more value for other people.
ผู้คนไม่เข้าใจว่าคุณได้รับเงินโดยการสร้างคุณค่าให้
People don't understand that. You get money by creating value for others,
กับผู้อื่น และจากนั้น พวกเขาจึงแลกเปลี่ยนกับคุณ
and then they trade with you. One of the
หนึ่งในความ ท้าทายในธุรกิจที่ฉันบอกกับทีมเสมอคือการ
challenges in business I'm always putting to my team is like
ถามคำถามนี้ซ้ำ แล้วซ้ำอี
asking this question again and again and again and again.
กว่าเราจะ สร้างคุณค่ามากขึ้นได้ยัง ไง
How do we create more value?
ก็ได้ ผมจะลองดูสักครั้ง เอาแบบนี้ไหม ผมจะร้องเสียงแหลมเพื่อแลกกับขนมสักหน่อย ตกลงไหม แต่พูดจริงๆนะ มันมีเหตุผล ถ้าคุณอยากได้ความหอมหวานทางการเงิน คุณก็ต้องมุ่งไปที่การช่วยเหลือผู้อื่นได้เวลาระดมสมองแล้ว ทุกคนแฮมสเตอร์จะช่วยโลกได้ยังไง แชร์ไอเดียของคุณในคอมเมนต์หน่อย ผมต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆแฮมสเตอร์ เอาล่ะ นี่คือข้อแนะนำสำหรับใครก็ตามที่กำลังกังวลเรื่องการเงิน มีสองสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณมั่งมีกว่าที่คุณคิด แม้ว่าคุณจะไม่มีเรือยอชต์จอดอยู่ในลานบ้านก็ตาม สปอยนะ นี่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ แสดงให้ผมเห็นปัญญาทางการเงินของคุณเลยนิชชาสอง สัญญาณที่แสดงว่าคุณมีฐานะการเงิน
Two signs that you're doing well financially, even if it doesn't feel like it, coming from a qualified accountant and a former investment banker.
ที่ดีแม้ว่า คุณจะไม่ได้รู้สึกอย่าง นั้นก็ตามจากนัก บัญชีที่มีคุณวุฒิและ อดีตที่ปรึกษา ทางการเงิน
Number one, you're focused on the wealth game.
หนึ่งคุณมุ่ง เน้นไปที่ความมั่งคั่ง
Society often measures success by the status game, the size of your house, the brand of your car, the label on your clothes.
สังคมมักจะ วัดความสำเร็จด้วยสถานะ ขนาดของบ้าน แบรนด์รถของคุณฉลากบน
But forty percent of people don't have enough money put away to support themselves for one month in the absence of work.
เสื้อผ้า ของคุณ แต่ผู้คน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงินพอที่จะอยู่ได้เป็น เวลาหนึ่งเดือนใน กรณีที่ไม่มี งานดังนั้นถ้าพวกเขา
So if they lose their job one month later, they're insolvent.
สูญเสียงานและเดือนต่อมาพวกเขาก็จะล้ม ละลายถ้าคุณมองคนอื่นแล้วรู้สึกว่ากำลังล้าหลังทาง
If you're looking at someone else feeling behind financially because you don't own the same things that they do, remember, wealth is measured by the things you don't see rather than the things you do.
ด้านการเงิน เพราะคุณไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งเดียว กับที่พวกเขา มีให้จำไว้ว่า ความมั่งคั่งวัดได้จากสิ่งที่คุณไม่เห็นมากกว่า สิ่งที่คุณเห็น
Number two, comparing against the wrong people.
สอง การเปรียบเทียบกับ คนที่ไม่เหมาะสมงานวิจัย
Studies show that someone whose close associates earn fifty thousand a year is going to feel bad about their own finances if they themselves earn forty thousand.
ต่างๆชี้ให้เห็นว่า คนที่มีเพื่อน ร่วมงานที่ได้ รับเงินปีละ ห้า หมื่นดอลลาร์จะ รู้สึกแย่กับการเงินของตัวเองถ้าตัวเอง ได้รับสี่หมื่นดอลลาร์แต่คน
But that same person will feel good about their finances if their friends made not fifty thousand, but thirty thousand a year.
เดียวกันนั้นจะรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับการเงิน ของตัวเองถ้าเพื่อนเขาไม่ได้รับ เงินห้าหมื่นดอลลาร์แต่ ได้รับสามหมื่น ดอลลาร์ปัญหานี้
The issue here is that this is a never-ending cycle.
เป็นวงจรที่ไม่มี ที่สิ้นสุด จะมีคนที่ได้เงินมากกว่าคุณ
There'll always be someone making more than you.
เสมอดังนั้นจำไว้ ว่าการเงินเป็นการเดินทางส่วน
So remember, finances is a personal journey, not a race against others.
ตัวไม่ใช่ แข่งขันกับคน อื่น ดังนั้นความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวข้องกับของเล่นใหญ่โตน่าตื่นตาใช่ไหม ผมเคยคิดว่าต้องมีกรงใหญ่ขึ้นเพื่อสร้างความประทับใจให้กับหนูเจอบิวข้างบ้านซะอีกจำไว้นะ การเงินไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครมีเมล็ดเยอะที่สุด แต่เป็นเรื่องที่ว่าใครใช้เมล็ดอย่างมีสติต่างหาก ถ้าคุณต้องการความรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และพบกันในคลิปถัดไป และจำไว้นะ แฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว บ๊ายบาย